ตอนที่ 6 เบล vs เบลล่า อีห่านายยังไม่รู้อีกว่านายทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ ไอ้เชี่ย ไอ้กนก ไปไกลๆเลยไป ไม่งั้นฉันไม่รับประกันนะเว้ย ว่าส้นตีนจะไม่เหวี่ยงไปถูกก้นนายเข้า แดนเดินเลี่ยงออกจากโต๊ะอาหารหลังจากกินเสร็จในทันที จนกนกต้องวิ่งออกมาตามตัวเขากลับไปนั่งคุยกันต่อ ฉันก็แค่อยากให้เธอกับนายได้คืนดีกัน กนกกล่าว ฉันว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆ อย่าเอามาใส่ใจให้มากนักเลยว่ะ ฉันถูกยายนั่นขังไว้ในห้องสอบสวนกว่า2 ชั่วโมง และยังถูกเธอตบกลางหอศิลป์ต่อหน้าคนมากมาย นายว่านั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นเหรอ แดนตะโกนด่ากนกเสียงดังอยู่กลางชายหาด โชคดีอย่างที่ยังไม่มีใครออกมาเล่นน้ำกันมากนักช่วงนั้น แดนจึงฉวยโอกาสระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นมานานใส่กนกเสียรวดเดียว แล้วถ้านายอยากหาโอกาสขึ้นเตียงกับคุณแสงจันทร์แล้วล่ะก็ช่วยคิดค้นวิธีที่มันสร้างสรรค์กว่านี้หน่อยไม่ได้ไงวะ อย่าเอาฉันไปเป็นบันไดไต่ขึ้นเตียงเธอเลย ฉันไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอกเว้ย พอแดนด่าจบ เขาก็เห็นหางคิ้วของกนกกระดกไปกระดกมาต่อหน้าเขาเป็นสัญญาณที่แดนรู้ดีว่าหมายความว่าอะไร เขารีบหันหลังกลับไปด้านหลัง แล้วก็พบร่างของเบลล่ายืนจ้องหน้าเขาอยู่ แววตาใสเศร้าแต่ไม่โศก เป็นสายตาของเบลไม่ใช่เบลล่า ขอที่ฉันคุยกับคุณ2 ต่อ 2ได้ไหมคะ เบลล่าเอ่ยถามแดน แดนยังไม่ทันตอบรับกนกก็รีบแทรกขึ้นมาก่อน งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เชิญคุณสองคนคุยกันก็แล้วกัน กนกรีบวิ่งแยกจากทั้งคู่ไปไม่เปิดโอกาสให้แดนห้ามเขา แดนขมวดคิ้วด้วยอาการลำบากใจ แต่เขาก็ไม่อยากทำตัวไร้มารยาท โดยเฉพาะถ้าตรรกะที่เขาตั้งไว้เป็นความจริงที่ว่าเบลกับเบลล่าอาจจะไม่รู้เรื่องใดๆของกันและกันแล้วล่ะก็ การที่เขาแสดงอารมณ์โมโหใส่เบล อาจจะไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นักสำหรับหญิงสาว เบลล่า แดนลองเรียกชื่อเธอดูเพื่อพิสูจน์ข้อสงสัยของเขา กรุณาเรียกดิฉันว่าเบลเฉยๆ เหมือนคนอื่นดีกว่าค่ะ เบลล่ากล่าว แดนสูดลมหายใจลึกเข้าปอด รู้สึกอยากตะโกนออกมาดังๆ แต่พยายามห้ามตัวเองไว้ นี่เขากำลังคุยกับผู้หญิงสองคนในร่างเดียวกันจริงๆหรือนี่ ดิฉันรู้ว่าคุณไม่ได้พูดโกหก เรื่องที่คุณรู้จักดิฉันมาก่อน คำพูดของเบลล่าทำให้แดนเลิกคิ้วสูงขึ้นทันที ถ้าคุณไม่รังเกียจ เราไปหาที่นั่งคุยกันที่อื่นได้ไหมคะ เบลล่ายกมือขึ้นบังแดดที่สาดส่องลงมาบนใบหน้าของเธอ เธอสวมกระโปรงยาวลายดอกสีขาว เสื้อสายเดี่ยวแต่คลุมทั้งแขนทั้งขาไว้ด้วยเสื้อคลุมผ้าบางอีกชั้น ทำให้รู้ว่าเธอไม่ชอบอยู่กลางแดดสักเท่าไหร่นัก เชิญครับ แดนพยักหน้า หลีกทางให้เธอเดินนำไป หญิงสาวเลือกไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งยังเป็นอาณาเขตโรงแรมของกนกอยู่ ทางโรงแรมนำเอาเก้าอี้ไม้มาตั้งไว้ให้แขกนั่งเล่น พร้อมกับมีชิงช้าแขวนอยู่ด้านข้าง ในขณะที่เบลล่าเลือกนั่งบนเก้าอี้ แดนจึงเลี่ยงไม่ได้ต้องนั่งบนชิงช้าแทน ถึงแม้ว่าตัวเขาจะดูสูงยาวไม่เหมาะกับขนาดของชิงช้าสักเท่าไหร่ก็ตาม ดิฉันคิดว่าคนที่คุณรู้จักคงจะเป็นเบลล่าใช่ไหมคะ หญิงสาวเริ่มด้วยคำถาม แดนไม่ตอบอะไร เขาอยากฟังสิ่งที่หญิงสาวพยายามจะบอกเขาก่อน ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะบอกใครได้ แต่ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนเดียวที่เบลล่าพูดด้วย เธอไม่ได้ออกมานานแล้ว จนกระทั่งวันนั้น วันที่คุณพบเธอ เบลล่ายื่นโทรศัพท์มือถือของเธอให้แดนดู ภายในโทรศัพท์มีรูปภาพถ่ายของกระจก ซึ่งแดนจำได้ว่าเป็นกระจกใสในห้องน้ำที่เพนท์เฮาส์ของเบลล่า บนตัวกระจกเขียนข้อความด้วยลิปสติกสีแดง สีเดียวกับที่เบลล่าทาวันที่เขาเจอเธอในผับของโรงแรม บอกพ่อไปว่าเธอจะไม่แต่งงานกับเขา เบลล่าเลื่อนนิ้วเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ให้แดนเห็นภาพอื่นๆอีกหลายภาพ ส่วนใหญ่แล้วเป็นข้อความด่าทอเบล ขี้ขลาด ไปตายซะไป แดนส่งโทรศัพท์กลับคืนไปที่เจ้าของ เขาไม่อยากอ่านข้อความอื่นอีก เพราะเดาว่าข้อความอื่นๆก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกัน แสดงว่าตอนที่เบลล่าออกมา คุณไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ แดนถามด้วยความสนใจเป็นครั้งแรก ก็ไม่เชิง ความรู้สึกมันเหมือนที่ฉันกำลังอยู่ในความฝัน นั่งมองภาพตัวเองสนทนากับคนอื่น สนทนากับคุณ เธอเน้นคำหลัง แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนความจริง มันเหมือนความฝัน จนบางครั้งดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนคือความฝัน และเรื่องไหนคือความจริง เธอก้มหน้า แก้มของหญิงสาวแดงเรื่อ เมื่อเบลล่านึกถึงคืนที่นอนกับแดน แต่เธอไม่กล้าบอกเขา คืนนั้น คืนก่อนวันที่พวกเราจะไปดูนิทรรศการกัน คืนนั้นเป็นคืนแรก หลังจากที่พ่อบังคับให้ดิฉันแต่งงานกับคุณสามารถ ที่เบลล่าไม่ได้เขียนข้อความอะไรไว้บนกระจก ตอนแรกดิฉันก็สงสัยว่าทำไม จนกระทั่งคุณเดินเข้ามาบอกกับดิฉันในหอศิลป์ ดิฉันจึงแน่ใจว่าความฝันวันนั้นไม่ใช่ความฝัน หญิงสาวถอนหายใจออกมา แดนฟังแล้วรู้สึกหดหู่ขึ้นมาในทันใด และเขาก็รู้แล้วว่าทำไมเบลถึงตบหน้าเขาในวันนั้น ผมขอโทษ น้ำเสียงของแดนเบามาก จนเขารู้สึกราวกับคำพูดของเขายังติดค้างอยู่ที่ริมฝีปาก เปล่งออกมาไม่เต็มเสียง ไม่ใช่ความผิดของคุณ อย่างที่ดิฉันบอก ดิฉันจะมองเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่เหมือนความฝันที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้ ออกความคิดเห็นไม่ได้ ได้แต่มองให้มันเป็นไป แล้วก็หวังแค่ว่า นั่นคือความฝัน และเมื่อตื่นขึ้นมา ทุกอย่างที่เห็นจะไม่ใช่ความจริง เบลล่าถอนใจยาว แสดงอารมณ์ที่เหนื่อยล้าออกมา เธอเลิกจ้องตาเขา แต่หันไปมองที่ท้องทะเลแทน เริ่มมีเด็กเล็กๆวิ่งออกมาเล่นที่ชายหาดกันมากขึ้น พี่น้องสองคนนั่งก่อกองทรายกันอยู่กลางแดด และคู่รักชายหญิงที่จับมือกันวิ่งไล่ตามคลื่นบนท้องทะเล หัวเราะต่อกระซิกกันดูมีความสุข ทำให้เบลล่าอยากมีชีวิตรักที่ธรรมดาอย่างพวกเขาบ้าง คุณเคยไปพบจิตแพทย์บ้างไหม แดนถาม หากก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคำถามที่ควรถามไหม ไม่เคยค่ะ เบลล่าตอบน้ำเสียงปกติ ทำให้แดนโล่งอกขึ้นมาเล็กน้อย ที่เธอไม่คิดว่าคำถามของเขาเป็นคำถามสิ้นคิด อย่างที่ดิฉันบอก เบลล่าไม่ได้ออกมานานมากแล้ว จนกระทั่งวันที่พ่อประกาศเรื่องการหมั้น คุณจำได้ไหม ว่าเริ่มเห็นเบลล่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ เบลล่ายังไม่ทันพูดจบประโยค เสียงเรียกชื่อเบลก็ดังขึ้นมา มาอยู่ที่นี่กันนี่เอง พวกเราตามหากันแทบแย่ค่ะ คุณดนัยพ่อของคุณกนกมาค่ะ พอท่านรู้ว่าคุณแดนมาด้วย ท่านก็รีบให้มาตามคุณแดนไปหา ท่านว่าไม่ได้เห็นคุณแดนมาหลายปี แสงจันทร์เอ่ยเสียงใส ผมสั้นของเธอสะบัดพริ้วไปมาตามกระแสลมจนควบคุมไม่อยู่ ไม่เหมือนผมยาวของเบลล่าที่เธอจับมัดไว้ด้วยผ้าเช็ดหน้า จนไม่เหลือให้มาพัวพันบนใบหน้าได้อีก อ๋อ ครับ ได้ครับ แดนลุกขึ้นยืนจากชิงช้า คุยอะไรกัน ดูเครียดเชียว แสงจันทร์ถามเบลล่าด้วยแววตาสนอกสนใจ เธอแปลกใจที่คนสองคนผู้ที่ไม่อยากเจอกันและกันเมื่อ2 วันก่อน วันนี้กลับมานั่งคุยกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง คุยกันเรื่องเพื่อนของคุณแดน ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ เบลล่าบอกปัด แดนขยับริมฝีปาก เมื่อเบลล่าแทนตัวเธอเองว่าเป็นเพื่อนของเขา หาดพัทยาก็ยังเป็นหาดที่สนุกสนานครึกครื้นสมคำร่ำลือติดอันดับต้นๆของเมืองไทย กลายเป็นว่าพอแดนกับเบลล่าได้พูดจาเปิดอกกัน ทั้งคู่ก็ส่งยิ้มให้กันและกันได้มากขึ้น แสงจันทร์ไม่ได้เห็นเบลล่าหัวเราะด้วยท่าทางแจ่มใสแบบนี้มานานหลายปี จนกระทั่งวันนี้ เธอดูไม่ผิดจริงๆว่า ภายใต้อาการกระดากเขินอายของเบลล่า แดนกลับมีอิทธิพลกับเพื่อนสาวของเธอเป็นอันมาก เฮ้ยไอ้แดน ไปเล่นเจ็ตสกีเป็นเพื่อนคุณเบลหน่อยสิ เดี๋ยวฉันไปกับคุณแสงจันทร์เอง กนกผลักไหล่เพื่อน เขาเช่าเจ็ตสกีมา2 ลำตามคำเสนอของสองสาว แล้วเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้นั่งประคองกอดแสงจันทร์ไปด้วยในตัว เขาจึงรีบตอบตกลงโดยไม่ลังเล มาสิคะ เบลล่าตะโกนเรียกแดน ชายหนุ่มเดินขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายเธอ คุณแน่ใจนะครับว่าคุณจะขับ แดนถามย้ำ ค่ะ เบลล่ากระจายรอยยิ้มไปทั่วใบหน้า แดนกระโดดขึ้นเครื่อง แล้วเบลล่าก็เริ่มขับเคลื่อนเรือยนต์พุ่งทะยานออกจากฝั่งอย่างรวดเร็ว เจ็ตสกีวิ่งผ่านแหล่งผู้คนที่ว่ายน้ำกันอยู่ และไม่นานนักก็พุ่งทะยานผ่านกลุ่มของผู้ที่เพิ่งหัดเล่นเจ็ตสกีกลุ่มอื่นๆ ก่อนจะวิ่งตรงไปยังกลางทะเล จนตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นคนอื่น และนั่นเองที่แดนเริ่มผิดสังเกต เมื่อเบลล่าบิดข้อมือของเธอสุดแรงจนเจ็ตสกีเร่งความเร็วเหนือกว่าระดับปกติ คุณเบล ลดความเร็วลงหน่อยดีกว่าไหมครับ คลื่นลมชักจะแรงขึ้นแล้ว แดนเอ่ยเตือน เขาไม่กล้าโอบตัวเธอแน่นมาก เพราะกลัวว่าเธอจะไม่คุ้นเคย จนกระทั่งเบลล่าเอ่ยขึ้น ฉันบอกแล้วว่าไม่ให้คุณเข้าใกล้ยายเบล เสียงหญิงสาวตะโกนใส่เขา แดนขนลุกซู่ รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น หยุดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ เบลล่า แดนตะโกนสั่ง น้ำเสียงแสดงอำนาจเพื่อบังคับเธอ ไม่หยุด เบลล่าค้าน คุณกำลังจะหาเรื่องฆ่าตัวตายหรือไง แดนเอามือเขาบีบไปบนหลังมือของหญิงสาวเพื่อลดคันเร่งลง คุณจะสนใจอะไร ถึงฉันจะเป็นจะตายก็ไม่ใช่เรื่องของคุณ เบลล่าบิดคันเร่งพร้อมกับทิ้งร่างของเธอลงทะเล แดนไม่ทันได้ตั้งตัว สิ่งที่เขาทำได้ก็คือรับน้ำหนักของเบลล่าเพื่อไม่ให้หญิงสาวได้รับอันตราย ก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะปลิวหลุดออกจากเรือยนต์จนร่างของทั้งคู่กระแทกลงบนผิวน้ำทะเลอย่างแรง